สวัสดีค่ะ หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันค่ะ เพื่อที่จะนำข้อคิดปัญหาข้อกฎหมาย รวมถึงเกร็ดความรู้เรื่องกฎหมายต่างๆ มาฝากให้กับทุกท่าน โดยเรามีคณาจารย์ค่ะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะ มารวบรวมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านรวมถึงประชาชนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายในเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายดำรงพล พวงมาลัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการหรือที่เรียกว่า ตำแหน่งปลัดอำเภอครับ ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่ทำการปกครองอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่นะครับตามกฎหมายของฝ่ายปกครองนะครับที่ผมได้ดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ ก็หลักๆนะครับก็พูดถึงส่วนงานของผมก็จะเป็น ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมแล้วก็กลุ่มงานความมั่นคงครับ แต่หลักๆผมจะดูงานฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมนะครับ ก็จะมีในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ตัวระเบียบกฎหมายหลักๆเลย ก็คือ การไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่งนะครับ ซึ่งนะครับตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ กำหนดให้นะครับอำเภอ มีอำนาจในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งนะครับ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งคืออะไรนะครับไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งก็คือ กระบวนการยุติธรรมทางเลือกทางหนึ่งนะครับซึ่งนะครับเป็นการลดนะครับจำนวน คดีที่จะขึ้นสู่ศาลนะครับก็เรียกง่ายๆว่า ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลทุกกรณีนะครับ ในข้อเท็จจริงที่อาจจะเกิดข้อพิพาทกันนะครับระหว่างคู่พิพาทนะครับก็จะมีขั้นตอนตามกฎหมายนะครับอย่างเช่น ถ้า คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมายื่นคำร้องนะครับขอ มาที่อำเภอนะครับยื่นที่อำเภอยื่นต่อนายอำเภอนะครับว่าอยากจะมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งนะครับ แล้ว ถ้าอีกฝ่ายนะครับยินยอมที่จะไกล่เกลี่ยด้วยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้นะครับก็จะเป็นการลดคดีขึ้นสู่ศาลได้มากครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับ ที่เคยปฏิบัติมานะครับก็เป็นเคสเกี่ยวกับชาวนานะครับ เป็นการเดี๋ยวนี้ก็จะมีการบินโดรนนะครับโดรนฉีดยานานะครับเพื่อฆ่าแมลงนะครับ ทีนี้พอฉีดยานาไปแล้วเนี่ย ลมนะครับที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ มันดัน ทำให้ยาฆ่าแมลงนะครับ ไปโดนกับนาข้างเคียงนะครับเลยทำให้นาข้างเคียงเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับแล้วคู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ยมายื่นคำร้องที่อำเภอนะครับ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ยินยอมที่จะตกลงด้วยนะครับก็เลยต้องตั้ง เป็น คณะไกล่เกลี่ยนะครับที่อำเภอเพื่อระงับข้อพิพาทนะครับก็ได้มีการตกลงกันนะครับระหว่างคู่พิพาท ในการ ชดใช้ค่าเสียหายซึ่งกันแก่กันและกันนะครับแล้วก็ได้ทำเป็นบันทึกข้อตกลงนะครับโดยทำเป็นบันทึกข้อตกลงเขาเรียกว่าเป็น สัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ซึ่งนะครับสัญญาประนีประนอมยอมความตัวนี้นะครับซึ่งที่ทำที่อำเภอเนี่ย เมื่อ นะครับคู่กรณีถ้าหากคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ผิดสัญญานะครับไม่ทำตามสัญญา ก็สามารถยื่นต่ออัยการนะครับเพื่อให้ท่านอัยการเนี่ย ยื่นคำร้องต่อศาลออกคำบังคับได้นะครับในส่วน ของ ฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมของอำเภอหลักๆก็จะมีงานเกี่ยวกับ ที่ปรึกษาทางกฎหมายนะครับ ให้คำแนะนำทางกฎหมายนะครับ แล้วก็ รับเรื่องร้องเรียนนะครับเรื่องร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ร้อนนะครับเรื่องกินเสียงนะครับปัญหาความเดือดร้อน ที่สาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะเข้าในงานฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมนะครับ ส่วนอีกส่วนงานหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติทรมานนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าพรบทรมานนะครับ ที่เพิ่งบังคับใช้ก็จะเป็นการ รับแจ้งเหตุนะครับในการที่พนักงานเจ้าที่มีการควบคุมตัวนะครับหรือมีการจับกุมนะครับ แล้วกระทำทรมานนะครับ ก็แจ้งมาที่อำเภอนะครับเวลาตำรวจเขาจับอย่างเช่นตำรวจเขาจับเนี่ยเขาก็จะแจ้งการควบคุมตัวมาที่อำเภอแล้วก็จะถ่ายรูปสีด้านถ่ายคลิปวิดีโอมาส่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทรมาน กับผู้ต้องหานะครับที่ถูกจับกุมนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ งานฝ่ายปกครองนะครับที่จะพูดกัน นิดหน่อยทางด้านนี้นะครับก็ในส่วนของฝ่ายปกครองก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องกฎหมายนะคะหวังว่าจะเป็นความรู้สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจและอยากติดตามต่อว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกค่ะสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมหรือว่าสามารถเดินทางติดต่อได้ด้วยตนเองค่ะที่คณะนิติศาสตร์อาคาร 1 ชั้น 7 มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ